สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกเหมือนเดิมครับกับช่อง The Jack Soccer ครับวันนี้ครับก็มีฟุตบอลนะครับผมลงทำการแข่งขันกันมากมายเหมือนเดิมครับโดยเฉพาะนะครับผมทีมชาตินั่นเองนะครับแต่ก่อนจะไปฟังนะครับผมบทวิเคราะห์ประจำวันนี้นะครับก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบฟุตบอลนะครับผมแล้วก็ชอบวิเคราะห์ฟุตบอลนะครับผมเป็นชีวิตจิตใจนะครับผมก็เรามีบ้านเขียวนะครับผมให้ add ไลน์กันมาได้เลยนะครับ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะ add ไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับ add ไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับมีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเธอแจกซอคเกอร์นะครับและที่สำคัญครับเรายังมีกิจกรรมดีๆประจำเดือนมีนาคมนะครับไปฟังของรางวัลและก็กติกากันก่อนดีครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เดอะแจกซอคเกอร์แม่นจริง แจกจริง ของจริง วิเคราะห์แม่นยำ กับข้อมูลเชิงลึกและทัศนะเด็ดๆในแต่ละคู่
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่สามนะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับเรามาเข้าบทวิเคราะห์ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันเลยดีกว่าครับคู่แรกครับเป็นทางด้านของบราซิลครับเจอกับโคลัมเบียนะครับผมและคู่ที่สองครับเป็นทางด้านของเปรูครับจะเปิดบ้านครับต้อนรับการมาเยือนของโบลิเวียครับและคู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยครับเจอกับทางด้านของอัฟกานิสถานนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะครับผมขอกำลังใจฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมให้กับทีมงานเดอะแจกกันด้วยนะครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างบราซิลเจอกับโคลัมเบียครับนี่เรียกว่าบิ๊กแมตช์นะครับโซนอเมริกาใต้อย่างแท้จริงนะครับผมคู่นี้ฮะจะเตะกันในเวลา เจ็ดนาฬิกาสี่สิบ สิบห้านาทีครับไม้แรกเลยครับอันดับตารางคะแนนล่าสุดนะครับผมของทั้งสองทีมครับเริ่มจากทางด้านของเจ้าบ้านบราซิลก่อนเลยครับแข่งไปสิบสองนัดครับชนะห้าเสมอสามแพ้สี่ยิงได้สิบเจ็ดเสียสิบเอ็ดมีสิบแปดคะแนนอยู่อันดับที่ห้าครับส่วนทางด้านของโคลัมเบียครับแข่งมาสิบสองนัดเท่ากันครับชนะห้าเสมอสี่แพ้สามยิงได้สิบห้าเสียสิบมีสิบเก้าคะแนนอยู่อันดับที่สี่นะครับ Head to Head ครับทั้งสองทีมเคยเจอกันมาเนี่ยนะฮะทั้งหมดนะฮะสิบสามครั้งครับเป็นบราซิลชนะไปถึงหกเสมอห้าและโคลัมเบียชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนัดล่าสุดครับเสมอกันมา หนึ่งหนึ่ง เมื่อวันที่สามกรกฎาคมปีที่ผ่านมานี้เองนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับเริ่มจากทางด้านของบราซิลก่อนเลยครับเพิ่งเสมออุรุกวัยมาครับ หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับเวเนซุเอลามา หนึ่งหนึ่ง ครับถล่มเปรูมา สี่ศูนย์ ครับแล้วก็ชนะชิลีมา หนึ่งสอง แพ้ปารากวัยมา หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับส่วนโคลัมเบียครับผู้มาเยือนครับสถิติห้านัดหลังสุดครับแพ้ให้กับเอกวาดอร์มา ศูนย์หนึ่ง แพ้อุรุกวัย สามสอง ชนะชิลี สี่ศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของโบลิเวียมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะทางด้านของอาร์เจนตินามา สองหนึ่ง ห้านัดหลังสุดครับชนะสองแพ้ไปถึงสามนั่นเองนะครับไปดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเลยครับเริ่มจากแซมบ้าบราซิลก่อนเลยครับผู้เล่นนะครับผมส่วนใหญ่ครับผมก็เป็นผู้เล่นดาวดังครับทั้งสิ้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของโรดิโก้ครับแล้วก็ทางด้านของฟิลิเป้โซซ่าครับยังมีทางด้านของวินิซิอุสครับลาฟินยาครับโจลินตันครับแล้วก็ทางด้านของบูโน่กิมาไรชนะครับผมอังเดเกอร์สันครับส่วนกองหลังครับก็จะมีทางด้านของฟังซาริมาครับแล้วก็อเล็กซานโดริเบโลครับแล้วก็ทางด้านของกาเบรียลนะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูครับก็จะเป็นอาริซอนนั่นเองครับมือหนึ่งของลิเวอร์พูลครับเราไปดูทางฝั่งของโคลัมเบียกันบ้างดีกว่านะฮะก็ยังคงใช้นักเตะผู้เล่นชุดเดิมยืนพื้นครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านของลามาเอลฟันเกาครับแล้วก็คาร์ลอสบาค่าครับยังมีทางด้านของเยมมี่ชาชาครับแล้วก็มีทางด้านของ playmaker ตัวเก่งอย่างรุยดีอาร์สนั่นเองครับผมปีกจอมเลยของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับเจมส์โรดริเกสครับก็จะมาสร้างความแตกต่างในเกมนี้เหมือนเช่นกันครับคู่นี้สูสีคู่คี่มากๆครับแต่ผมคิดว่าครับการเล่นในบ้านของบราซิลครับน่าจะสร้างความได้เปรียบให้กับเจ้าบ้านพอสมควรครับและปัจจุบันครับต้องบอกว่าทีมชาติบราซิลเนี่ยเสียศรัทธาจากแฟนบอลประเทศตัวเองเนี่ยไปค่อนข้างเยอะนะฮะผมคิดว่านัดนี้ฮะจะเรียกศรัทธากลับมาได้ต้องชนะเท่านั้นครับจะเป็นแรงขับเคลื่อนและผลักดันครับให้นักเตะครับสามารถกำชัยไปได้ครับโดยดาวดังของทีมครับที่ช่วงนี้ฟอร์มดีกับสโมสรอยู่หลายคนมากเลยนะครับผมก็คิดว่าครับนัดนี้ครับจะเป็นทางด้านของบราซิลครับที่เปิดบ้านเอาชนะโคลอมเบียไปได้แบบไม่ยากเย็นนักด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่ไม้ที่สองกันดีกว่าครับเป็นทางด้านของเปรูเจอกับโบลิเวียครับคู่นี้จะเตะกันในเวลา แปดโมงครึ่งนะครับผมของบ้านเรานะครับอันดับคะแนนล่าสุดนะครับเริ่มจากเปรูก่อนเลยครับแข่งไปสิบสองนัดชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้เจ็ดยิงให้สามเสียสิบห้ามีเจ็ดคะแนนนะครับผมอยู่อันดับที่สิบครับส่วนทางด้านของโบ ลิเวียนะครับแข่งไปสิบสองนัดเท่ากันครับชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้เจ็ดยิงได้สิบสามเสียสิบเจ็ดมีสิบสามคะแนนอยู่อันดับที่เจ็ดของตารางนะครับโดย head to head ครับทั้งคู่เคยเจอกันมาเนี่ยฮะทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดครั้งเป็นเปรูชนะไปได้ถึงหกครั้งเสมอกันสามครั้งและโบลิเวียชนะไปได้เพียงแค่สองครั้งนัดล่าสุดที่เจอกันมาครับก็เป็นทางด้านของโบลิเวียครับที่เปิดบ้านเอาชนะเปรูไปได้สองประตูต่อศูนย์นะครับส่วนฟอร์มการเล่นครับห้านัดหลังสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเปรูครับเพิ่งจะแพ้อาร์เจนตินามา หนึ่งศูนย์ เสมอชิลี ศูนย์ศูนย์ แพ้บราซิล สี่ศูนย์ ชนะอุรุกวัย หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้เอกวาดอร์ หนึ่งศูนย์ ห้านัดหลังสุดครับชนะหนึ่งเท่านั้นเองนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปถึงสามครับส่วนโบลิเวียครับห้านัดหลังสุดครับเสมอกับปารากวัยมา สองสอง แพ้เอกวาดอร์ สี่ศูนย์ แพ้ทางด้านของอาร์เจนมา หกศูนย์ ชนะทางด้านของโคลอมเบีย หนึ่งศูนย์ แล้วก็ชนะชิลีมา หนึ่งสอง ห้านัดหลังสุดครับชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งนั่นเองนะครับเรามาดูความพร้อมของทั้งสองทีมก่อนเลยดีกว่าครับนักเตะตัวหลักของด้านเปรูครับก็จะเป็นทางด้านของเพโดครับอาควิโนนะครับผมแล้วก็ทางด้านของเอดิสันซอฟเลสนะครับผมแล้วก็ยังมีทางด้านของลูอิสแอสวินคูล่าครับส่วน playmaker ตัวเก่งครับก็คือทางด้านของออลิเวอร์ซันเนนะครับผมส่วนทางด้านของโบลิเวียครับนักเตะแกนหลักนะครับผมก็จะเป็นทางด้านของเรโอนาโดวาก้าครับแล้วก็ลูอิสฮาคินแล้วก็ยังมีทางด้านของลูดี้คานโดโซครับส่วน playmaker ตัวเก่งครับจะเป็นทางด้านของลุยบาเลกัสนะครับผมคู่นี้ครับต้องบอกว่าผมเนี่ยชอบทางด้านของโบลิเวียซะมากกว่าทีมเยือนเพราะว่าถึงแม้ฟอร์มการเล่นจะไม่ค่อยดีทั้งคู่ก็ตามครับแต่ผมคิดว่าฮะโบลิเวียฮะนัดนี้ครับจะอาศัยครับผู้เล่นที่สดกว่านะฮะก็ใช้ดาวรุ่งหลายคนครับทางด้านของโบลิเวียครับผมคิดว่าฮะจะบุกมาชนะเปรูไปได้ครับศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นเองนะครับเราไปต่อกันที่คู่สุดท้ายดีกว่าครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติไทยเจอกับอัฟกานิสถานครับคู่นี้ครับเป็น friendly match ครับกระชับมิตรจะเตะกันในเวลา ยี่สิบนาฬิกาตรงนะครับโดยทั้งสองทีมนะครับเคยเจอกันมาเพียงแค่หนึ่งครั้งครับก็เป็นทีมชาติไทยที่ชนะไปได้สองประตูศูนย์เมื่อวันที่สามกันยายนปีสองพันสิบห้านู้นเลยนะครับส่วนฟอร์มการเล่นนะครับห้านัดหลังสุดครับเริ่มจากทีมชาติไทยก่อนเลยครับเพิ่งจะแพ้เวียดนามมา สองสาม แล้วก็แพ้เวียดนามมา สองหนึ่ง ชนะฟิลิปปินส์มา สามหนึ่ง แล้วก็แพ้ฟิลิปปินส์มา สองหนึ่ง แล้วก็ชนะกัมพูชามา สามสอง ห้านัดหลังสุดของทีมชาติไทยครับแพ้ไปถึงสามชนะสองครับส่วนอัฟกานิสถานครับห้านัดหลังสุดครับเพิ่งจะแพ้ทางด้านของทาจิกิสถานมา สามหนึ่ง แล้วก็แพ้เนปาลมา สองศูนย์ แล้วก็แพ้ทางด้านของคูเวตครับผมมา หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับกาตาร์มา ศูนย์ศูนย์ ชนะอินเดียมา สองหนึ่ง นะครับห้านัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวแพ้ไปถึงสามเสมอหนึ่งนะฮะนัดนี้ครับทีมชาติไทยครับก็ส่งชุดใหญ่ลงครับนำทีมโดยชนาธิปสรงกระสินธ์ครับแล้วก็มีพีรดลฉ่ำรัศมีครับแล้วก็ยังมีสุพนัทเหมือนตานะครับผมก็จะลงในวันนี้เหมือนกันนะครับผมส่วนทางด้านของอัฟกานิสถานนะครับผมผู้เล่นตัวหลักก็จะมีทางด้านของรามัตบักบารีนะครับผมแล้วก็จาบาซาซานะครับผมแล้วก็มีกองหน้าอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองครับนั่นคือทางด้านของโอมิดโปปัสซาครับแล้วก็มีทางด้านของฟาริสซาดัสนะครับผมที่ก็จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมได้ครับนัดนี้ฮะผมก็ยังมองว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยนะฮะจะสามารถเอาชนะอัฟกานิสถานไปได้นะครับผมด้วยขุมกำลังผู้เล่นนะครับผมชุดนี้เนี่ยผมคิดว่ามีดีพอฮะที่จะชนะอัฟกานิสถานไปได้นะครับแม้ว่าของเราเนี่ยจะแพ้ทางทางด้านของตะวันออกกลางซะส่วนใหญ่นะฮะแต่นัดนี้ฮะผู้เล่นตัวหลักหลายคนเนี่ยถูกเรียกติดทีมชาติมาเนาะผมก็เลยคิดว่านัดนี้ครับเราจะเปิดบ้านครับเอาชนะอัฟกานิสถานได้แบบเฉือนๆครับด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็คือฟุตบอลประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมมีนาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองนะครับเรามาทบทวนอีกรอบหนึ่งไหมครับว่าวันนี้เราให้อะไรไปบ้างนะครับคู่แรกครับบราซิลครับจะชนะโคลัมเบียไป สองศูนย์ ครับแล้วก็ทางด้านของเปรูครับจะเปิดบ้านแพ้ให้กับโบลิเวียไป ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ทีมชาติไทยครับจะชนะอัฟกานิสถานไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นั่นเองนะครับโอเคครับทั้งหมดนี้ครับก็คือฟุตบอลนะครับผมประจำวันนี้ยังไงแล้วนะครับผมก็ขอทุกท่านโชคดีนะครับใครที่ชอบก็จัดขัดก็สวนได้เราไม่ว่ากันครับเพราะว่านี่เป็นแค่ทัศนะส่วนตัวแต่อย่าลืมครับแอดไลน์บ้านเขียวมาได้เลยครับที่หน้าจอนะ
สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการนะครับผมรับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆนะครับผมขอเชิญทุกท่านนะฮะแอดไลน์ ไอ ดี ของเราที่หน้าจอได้เลยนะครับในกลุ่มบ้านเขียวของเรานะครับคุณจะได้บทวิเคราะห์ฟุตบอลจากผู้เชี่ยวชาญนะครับเรามีทีมงานนะครับผมที่คอยวิเคราะห์เกมอย่างละเอียดนะครับเพื่อให้คุณได้รับข้อมูลเชิงลึกก่อนเกมเริ่มแน่นอนครับทีเด็ดฟุตบอลแม่นๆครับเราคัดสรรทีเด็ดฟุตบอลจากลีกดังๆทั่วโลกเพื่อเพิ่มโอกาสในการทำกำไรของคุณพร้อมข่าวสารฟุตบอลอัปเดตไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในวงการฟุตบอลไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนทีมไหนหรือชอบลีกใดเราก็พร้อมต้อนรับทุกท่านนะครับ
และใครนะครับผมที่ต้องการนะครับผมคุยก่อนเกมครับผมกับเธอแจกซอคเกอร์นะครับแอดไลน์นะครับผมที่อยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ
มีแนวทางบอลสดบอลสเต็ปนะฮะทุนน้อยกินไวการันตีโดยเดอะแจกซอคเกอร์นะครับวันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับ
ทีมชาติไทยเจอกับอัฟกานิสถานครับ
คู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะหนึ่งชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับสิบท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่สิบท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรดเพลเยอร์ฮะฟรีหนึ่งตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ เอฟ ซี ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่สามสกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ